ครับวันนี้ป๋าอ่อนหมวกใหญ่ก็มาที่กาด ตลาดหัวเวียงอำเภอเวียงปาเป้า จ.เชียงรายนะครับ มาแจกโบรชัวร์
โอ้ย เจ็บขา หัวเข่า เอาฝากด้วยครับมาแล้วครับพรรคเพื่อไทยนะครับ ครับ ช่วยกันนะครับ เนี่ยคนดีไปติดคุกนะครับ ประเทศไทยเนี่ย คนชั่วๆอยู่นอกคุกไอ้สีเทาสีดำนะครับอยู่นอกคุก นะครับ ช่วยด้วยนะครับ ต้องช่วยกันบ้างนะครับ เราไม่เป็นไรใครเอาเงินมาให้ก็เอาไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตาคนที่อยู่ในใจเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ
30 บาทรักษาทุกโรคบอกเขาด้วย
ฮะ
30 บาทรักษาทุกโรคบอกเขาด้วย
เอาฝากด้วยนะครับคุณลุงครับ ต้องสนใจเรื่องการเมืองลุงเราเนี่ยอายุ70แล้วมั้ง700ได้อย่างครับ
28
ไม่ใช่นะ60
69
ก็อีกปีเดียวก็ได้700ได้น้องรักแต่นี่มันรุ่นพี่นั่นแหละเพราะมัน77แล้วครับ เนาะ เอาฝากด้วยครับเนาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนอยู่กับประชาชน30 บาทรักษาทุกโรคก็คุ้มแล้ว ใครเอามาให้300อ๋อ300 500เอาเลย ฝากด้วยนะครับคุณแม่ครับเยอะ อายุเท่าใดแล้วคุณแม่70เท่าใด อีก7 ปีได้800อีก7 ปีได้800นะแม่นะ เนี่ยเจ้าของโครงการไปติดคุกนะครับช่วยกันนะครับเนี่ยอยู่ในคอผมเนี่ยเมียเป็นโรคมะเร็งไม่ตายครับ แม่ต้องช่วยกันก่อนนะแม่จ๋าเด้อ โอเค ครับ
หยอดหน่อยค่ะ
อ้าวแม่โอ้โหนี่ ไฟแดงเนี่ยวันหลังครับ จะพูดไม่ได้ผมเลือกตั้ง ช่วยด้วยนะครับคุณลุงคุณแม่แว่น อายุเท่าไหร่ครับ75ก็เอาไป700ก่อนแม่เลย5 ปีให้800นะ เบี้ยมันนานเราก็ตามอายุ ฝากด้วยนะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับขวัญใจคือประชาชนนะครับขอบคุณนะครับที่ใส่เสื้อแดง ใส่เอี่ยมแดงนะแม่นะอายุเท่าใด80ก็800อ่ะพี่ ขอบคุณครับ